บทที่ 149 เรื่องปวดหัวของลูกสาวมหาเศรษฐีหนึ่ง เมื่อได้ยินเย่เฉินเสนอมาอย่างนั้น ชงหวันถิงก็ยิ้มและตอบว่า ได้สิคะ ในเมื่อเป็นก้าวแรก งั้นให้ฉันเป็นคนเล่าก่อนก็แล้วกัน ว่าดื่มทำไม พูดไปเธอก็กระแอมวอร์มคอแล้วยิ้มยิ้ม แก้วแรกนี้ก็เพื่อการขอบคุณคุณ ในวันนี้ช่วยชีวิตปู่ฉันไว้ ช่วยฉันไว้ได้เยอะมากเลย เย่เฉินพยักหน้าแล้วยิ้มพูดว่า ได้ครับ งั้นก็หมดแก้วนี้เลยแล้วกัน พูดจบก็ยกแก้วไวน์ขึ้น แล้วก็ชนแก้วในมือของช่งวันถิงเบาๆ จากนั้นก็กระดกแก้วดื่มจนหมด ชงวันถิงเองก็ดื่มจนหมดแก้วอย่างสะใจ จากนั้นก็ยิ้มถามเย่เฉินว่า คุณคะ คุณพูดเหตุผลในการดื่มแก้วที่สองเลยค่ะว่าคืออะไร ได้สิครับ เย่เฉินก็ยิ้ม พูดว่า แก้วที่สองนี้ก็เพื่อวาสนาก็แล้วกัน ในโลกนี้คนที่จะมารู้จักกันได้ ก็คงเป็นวาสนาที่มีต่อกันมาเป็นพันปี คุณกับผมมีวาสนาต่อกัน แก้วนี้ผมขอดื่มให้วาสนาก็แล้วกัน ดีค่ะ ช่วงวันชิมยิ้มพูด ดื่มให้กับวาสนา จากนั้นแก้วที่สามใบหน้าของช่วงวันถิงก็เริ่มแดงๆพูดว่า แก้วนี้ดื่มให้กับฝีมืออันสุดยอดของคุณเย่ค่ะ วันนี้ได้เห็นวิธีการรักษาของคุณเย่ ก็ทำให้ยิ่งสรุปได้ว่า ตอนนั้นที่คุณล่อสายฟ้ามาฟาดวีจิ้งไห่ให้จนตาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณเย่จะเล่าเองเลยไหมคะ เย่เฉินก็ยิ้มตอบไปอย่างนั้น แล้วพูดอย่างล้ำลึกว่า จะบังเอิญหรือไม่นั้น สวรรค์รู้ดี คนธรรมดาอย่างผมกับคุณก็บอกได้เพียงอย่างเดียว ความลับสวรรค์ไม่อาจเปิดเผยได้ ช่วงวันถิงก็พยักหน้ายิ้ม แล้วมองตาอันหล่อเหลาของเย่เฉินไม่หยุด ตั้งใจจะพูดว่า ดื่มให้กับความลับสวรรค์ที่ไม่อาจเปิดเผยได้ ดื่ม ดื่มไปหลายแก้ว สีหน้าของช่วงวันถิงเริ่มเมา ถึงแม้เธอจะคอแข็ง แต่กระดกไปรวดเดียวหลายแก้ว ก็เริ่มมึนเอาเหมือนกัน ในตอนนั้นเอง ก็ถึงตาที่เธอต้องพูดอะไรบ้าง รวมกับพูดเหตุผลที่ต้องดื่ม ชงวันถิงใช้สายตาเมาๆ มองจ้องเย่เฉิน แล้วก็พูดเรื่อยๆว่า จริงแล้วนะ คุณเย่ ช่วงนี้ฉันเห็นว่าคุณเองก็โอเคเหมือนกันนะ อะไรโอเคครับ เย่เฉินหัวเราะออกมาแล้วถามอย่างสงสัยว่า ที่คุณบอกว่าโอเคหมายถึงด้านไหนครับ ก็หลายด้านนะ ช่วงวันถิงตั้งใจพูด คุณมีอะไรมากกว่าที่คนทั่วไปที่ฉันเคยสัมผัส ปกติที่ฉันสัมผัสด้วย ถ้าไม่ใช่พวกเขา เป็นเพราะชมเชยฉัน เอาใจฉัน ตามใจฉัน แล้วก็พวกเขาจะมาหาเหตุผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ฉันบอกไม่ถูก บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องสักคน ทำไมล่ะครับ เย่เฉินถามอย่างสงสัยอีก คุณคิดว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณหรือครับ ช่วงวันทิงพยักหน้าและพูดว่า ฉันคิดว่าคุณมีความก้าวล่วงเรื่องพวกทางโลกไปหมดแล้ว บทที่ 150 เรื่องปวดหัวของลูกสาวมหาเศรษฐี 2 เย่เฉินถามอย่างสงสัยอีก ก้าวผ่านทางโลกไปแล้วงั้นหรือ หมายความว่ายังไงครับ ช่วงวันถิงตั้งใจพูด จริงๆแล้วคุณเย่ก็ไม่ได้หล่ออะไร แต่มีความสามารถมาก ความสามารถที่มีก็ไม่ได้โอ้อวด ปกติก็จะไม่เผยตัวตน แต่เมื่อคนที่มาจี้ถึงขีดความอดทนของคุณ คุณก็ตอบสนองกลับไปอย่างไม่ลังเล ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ไม่เหลือโอกาสให้ฝั่งตรงกันข้ามได้สู้กับ คุณสมบัตินี้ไม่ใช่คนธรรมดามีมันได้ พูดไปช่วงหวันถิงก็พูดต่ออีกว่า ที่สำคัญก็คือ ฉันไม่เข้าใจ คุณมีความสามารถขนาดนี้ ทำไมไปอยู่กับตระกูลเสี่ยว เพื่อเป็นลูกเขยของเขา ตระกูลเสี่ยวเป็นเพียงตระกูลธรรมดาทั่วไปจะให้เทพเซียนอย่างคุณไปพำนักอยู่ได้อย่างไร เย่เฉินไม่ได้ตอบคำถามของเธอ แต่ถามกลับว่า ถ้าผมไม่ไปอยู่กับตระกูลเสี่ยว แล้วควรจะไปอยู่ที่ไหน หรือว่าคุณจะบอกว่ามีที่ไหนให้คู่ควรให้ผมไปอยู่ที่นั่น ช่วงวันถิงตั้งใจพูด ฉันคิดว่าคุณควรจะไปแต่งงานกับตระกูลใหญ่ๆ คนเก่งอย่างคุณมีตระกูลใหญ่ๆมากมายอยากจะยกลูกสาวให้คุณอยู่แล้ว เย่เฉินยิ้มพูด และมันจะมีความหมายอะไรกับการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ เดิมก็ไม่มีปัจจัยความรักอยู่เลยสิครับ หรือว่าสาวๆตระกูลใหญ่ จะยอมแต่งงานกับชายที่ตนเองไม่ได้รักงั้นหรือ หรือจะยอมให้ตระกูลควบคุมชีวิตตนเองไปทั้งตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ ช่วงวันถิงก็พูดไปตามเหตุผล แน่นอนสิค่ะ ทุกตระกูลใหญ่ๆจะเข้มงวดกับลูกสาวในตระกูลอย่างมาก เช่นจะต้องเข้าเรียนในโรงเรียนระดับสูง ไม่ใช่เพราะต้องการความรู้ แต่เพื่อจะเรียนรู้มารยาททางสังคมคนรวยอีกอย่างก็คือถ้าอายุยังไม่ถึง หรือเวลาไม่ถึง ในตระกูลก็จะห้ามพวกเราไม่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ชายภายนอก ไม่ให้พวกเรามีความรักกันเองได้เลย ฮะ เย่เฉินถามอย่างสงสัยว่า อายุตั้ง 21 แล้วนะ ตระกูลใหญ่ของพวกคุณทำไมถึงยังหัวโบราณได้คำครึขนาดนี้ นี่มันไม่ใช่ระบบศักดินาค่ะ ช่วงวันถิงตั้งใจพูด นี่คือกฎเกณฑ์การอยู่รอดของชนชั้นระดับสูง กฎเกณฑ์การอยู่รอดงั้นหรือ เย่เฉินถามอย่างสงสัย หมายความว่ายังไงครับ ช่วงวันถิงตั้งใจพูด พวกเราจะต้องทำงานร่วมกับตระกูลอื่นๆ เชื่อมต่อกับตระกูลอื่น แลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกัน ดังนั้นตระกูลส่งของพวกเรามีกฎหนึ่งอยู่ ที่สำคัญมากก็คือ สมาชิกที่เป็นสายเลือดโดยตรง เรื่องแต่งงานจะต้องฟังทางตระกูลเท่านั้น ในยุคศักดินา หลักการแต่งงานจะต้องแต่งงานในระหว่างลูกพี่ลูกน้องเท่านั้น ก็เหมือนกับเมื่อก่อนที่ลูกพี่ผู้ชายต้องแต่งงานกับลูกน้องที่เป็นผู้หญิง หรือลูกพี่ผู้หญิงต้องแต่งกับลูกน้องผู้ชาย เพื่อปกป้องทรัพย์สินเงินทองรั่วไหลไปภายนอก แต่ว่าตอนนี้ทางประเทศได้ห้ามไม่ให้แต่งงานกับภายในสามรุ่นตระกูล แต่เมื่ออยู่เมืองนอก ตอนนี้ยังมีการแต่งงานใกล้ชิดกันแบบนี้อยู่ จากนั้นคำสอนของตระกูลเราก็เริ่มเปิดโอกาสมากขึ้น ไม่บังคับให้แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องกันเอง แต่ต้องแต่งกับลูกตระกูลใหญ่ๆ กำลังของฝั่งตรงข้ามสามารถสูงกว่าฝั่งตนได้ ไม่อาจจะด้อยกว่าฝั่งตนนั่นเอง พูดถึงจุดนี้ช่วงวันถิงก็ถอนหายใจและพูดต่ออีก ทางตระกูลคิดว่าบางตระกูลจะมีผลประโยชน์ที่ร่วมมือกัน ก็จะหาวิธีให้ผู้ชายของตระกูลไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกตระกูล หรือให้ผู้หญิงในตระกูลไปแต่งกับฝ่ายชายของตระกูลอื่น สรุปเลยก็คือสมาชิกทุกคนในตระกูล ต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของตระกูลเป็นอันดับแรก ไม่อาจจะขัดขวางแผนการของตระกูลได้ เย่เฉินถอนหายใจอีกครั้ง ดูเหมือนว่าตระกูลใหญ่ๆก็จะมีเรื่องน่าปวดหัวของตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งมีเงินก็ยิ่งโลภ ตอนที่พูดเย่เฉินก็ถอนหายใจอยู่ในใจ คิดดูว่าตนเองกลับไปสู่ตระกูลเย่ไป ตระกูลเย่ก็คงจะควบคุมตนเอง อาจจะดูถูกตระกูลเซี่ยว แล้วบังคับให้ตนเองหย่ากับเซี่ยวสู้หลัน แล้วหาลูกสาวสูงศักดิ์มาแต่งงานกับตนเอง ดูเหมือนว่า จะกลับตระกูลเย่ไม่ได้แล้ว ในใจก็คิดเช่นนั้น เย่เฉินก็เอ่ยปากถามว่า เออ ผมเห็นคุณถึงอายุพร้อมที่จะแต่งงานแล้วนี่ ไม่ทราบว่าทางตระกูลคุณได้ตระเตรียมการแต่งงานไว้ให้คุณบ้างแล้วหรือยัง ช่วงวันถิงสายหน้าบอกว่า เดิมทีมีกำหนดให้ลูกพี่ผู้ชายของฉันช่วงรงวี เดิมทีคู่หมั้นของเขาเป็นลูกสาวตระกูลใหญ่ ทางฝั่งเหนือที่คุณปู่จัดการ แต่ว่าตอนนี้คุณปู่เพิ่งจะหายป่วย ฉันคิดว่าไม่นานนี้จะจัดเตรียมเรื่องแต่งงานของฉันแล้วล่ะ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ